แนะนำครับร้านเติมเกมมาลูนช็อปครับมีบริการเติมเกม eFootball ครับราคาถูกที่สุดในไทยนะฮะการันตีความปลอดภัยครับผู้ติดตามเนี่ยกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คนเลยฮะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะฮะไม่มีการ refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะลองไปเติมกันได้นะครับ
สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านนะคลิปนี้ผมมาพูดถึงครับสิ่งที่จะมาในวันพรุ่งนี้ครับแล้วก็ในวันพฤหัสนี้ครับจะมีอะไรมาใหม่กันบ้างครับเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าฮะอย่างแรกครับนักเตะพวก Epic ครับที่จะมาในวันจันทร์นี้ฮะนี่เลยฮะ โมเลียนเตสครับดาบิดวิยานะฮะโอ้โห แต่ละคนนี่ก็เดือดๆแน่นอนเลยฮะแล้วก็นี่ฮะ เอโต้อะไรอย่างงี้ฮะตันหนึ่งร้อยสองครับคิดว่าน่าจะไม่พลาดเลยฮะสำหรับซามูเอลเอโต้นะฮะแล้วก็แพ็คอื่นๆเอ่อแพ็คแพ็คที่มาในแพ็ค Epic เนี่ยก็จะมีพวกนี่ฮะเวเนซิอุสจูเนียร์อองตวนกริสมันอะไรพวกนี้ครับน่าสนใจมากๆเลยนะฮะแล้วก็ เกมก็จะมีการแจกชุดไปเลยนะฮะอย่าลืมเข้ามา login ให้ครบกันด้วยนะฮะแล้วก็พวกกิจกรรมอะไรเนี่ยก็ อย่าลืมเข้ามาเล่นด้วยนะฮะแจกทั้งทองทั้ง training อะไรพวกนี้ทั้ง จี พี เนาะก็อย่าอย่าลืมเข้ามาเล่นให้ครบให้จบกิจกรรมกันด้วยนะฮะกิจกรรมเนี่ยมาแบบรัวๆยาวๆเลยฮะ tour and event อะไรพวกนี้ก็โอ้โหมากันอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะนี่ฮะ Golden Goal นะฮะอันนี้ก็น่าสนใจครับได้ทั้ง อี เอ็กซ์ พี นะฮะได้ทั้ง จี พี นะฮะแล้วก็นี่เลยฮะกิจกรรมเนี่ยหลากหลาย tour and event เนี่ยมากันเพียบเลยแหละฮะนี่ฮะสำหรับในวันจันทร์นะฮะอิตาลีคัพอะไรแบบนี้ก็มาด้วยแหละฮะ นี่ฮะต่อมาฮะในวันพฤหัสครับนักเตะนี่ก็ยังมีให้แลกกันอยู่เหมือนเดิมยังไม่หมดเวลานะฮะก็เข้ามา login แล้วก็มาได้ของฟรีๆกันด้วยแหละฮะส่วนนักเตะ Player of the Week ครับมีโอกาสค่อนข้างสูงเหมือนกันครับสำหรับนักเตะนี่ฮะ Player of the Week ใน ยู ซี แอล นะฮะหรือว่า UEFA Champions League นะฮะส่วนจีจีนี่มากันเพียบเดี๋ยวคาดการณ์ให้ดูกันอีกทีนะฮะแฮร์รี่เคนจอลิฟครับเบลลิงแฮมอะไรแบบนี้ฮะโอ้โหแล้วพวกก็พวกกิจกรรมครับแจกนักเตะฟรีๆครับวันพฤหัสเนี่ยก็มากันแน่นอนแหละฮะแล้วก็แจก ทองเอ่อแจกทองกันยาวๆครับก็อย่าลืมเข้ามาเล่นให้ครบให้จบกิจกรรมกันด้วยนะฮะอื่นๆก็ตามภาพได้เลยแหละฮะจากเจลงเจลีกก็มานะฮะแล้วก็อาจจะมีการอัปเดตตัว My League เข้ามาเพิ่มเติมนะฮะใครที่อยากเล่นก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะฮะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไปด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ